สวัสดีครับผม <laughs> วันนี้ฮะผมพามาเที่ยวนะฮะ กินลมชมวิว นี่นะครับ บรรยากาศนะฮะ โคตรดีเลย บอกเลย นี่นะครับผม บรรยากาศ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่า มัน ณ ตอนนี้ ฝนกำลังจะตกนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วก็อากาศนี่แบบ บอกเลยว่า ดีมากนะฮะ ข้างหลังนี้ก็ทางไปป่าโหลนะครับผม นะ <laughs> มันก็จะสั่นนิดๆ นะฮะ เนื่องจากว่าตอนนี้ผมกำลังเดินนะฮะ โอเค ทางนี้คือทางไปอำเภอเมืองนะฮะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะฮะ ดี บรรยากาศดีมากเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยครับผม บรรยากาศ